สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .6 ที่น่ารักของครูเอ็มทุกคน วันนี้พบกับครูเอ็มในรายวิชาภาษาไทย พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ชนิดของคำในภาษาไทย ตอนที่ 4 คำวิเศษณ์ คำวิเศษณ์ คำวิเศษณ์หมายถึงคำที่ใช้ประกอบหรือขยายคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา หรือคำวิเศษณ์ เพื่อให้ได้ใจความที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ประเภทของคำวิเศษณ์ 1. ลักษณะวิเศษณ์ 2. กาลวิเศษณ์ 3. สถานวิเศษณ์ 4. ประมาณวิเศษณ์ 5. ปฏิเสธวิเศษณ์ 6. ปฏิชยาวิเศษณ์ 7. นิยมวิเศษณ์ 8. อนิยมวิเศษณ์ 9. ปริชาวิเศษณ์ 10. ประพันธ์วิเศษณ์ 1. ลักษณะวิเศษณ์ คือคำวิเศษณ์ที่บอกลักษณะต่างๆ เช่น บอกชนิด สี ขนาด สัณฐาน กลิ่น รส บอกความรู้สึก เช่น ดี ชั่ว ใหญ่ ขาว ร้อน เย็น หอม หวาน ลม แบน เป็นต้น ยกตัวอย่างประโยค เช่น น้ำร้อนอยู่ในกระติกสีขาว จานใบใหญ่ราคาแพงกว่าจานใบเล็ก เป็นต้น 2. กาลวิเศษณ์ คือคำวิเศษณ์บอกเวลา เช่น เช้า สาย บ่าย เย็น อดีต อนาคต เป็นต้น เช่น พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของคุณแม่ เขามาโรงเรียนสาย 3. สถานวิเศษณ์ คือคำวิเศษณ์บอกสถานที่ เช่น ใกล้ ไกล บน ล่าง เหนือ ใต้ ซ้าย ขวา เป็นต้น เช่น บ้านฉันอยู่ไกลตลาด นกอยู่บนต้นไม้ เป็นต้น ประมาณวิเศษณ์ คือคำวิเศษณ์บอกจำนวน หรือปริมาณ เช่น 1 2 3 มาก น้อย บ่อย หลาย บรรดา ต่าง บ้าง เป็นต้น ยกตัวอย่างประโยค เช่น เขามีเงิน 5 บาท เขามาหาฉันบ่อยๆ ครั้ง เป็นต้น 5. ปฏิเสธวิเศษ คือคำวิเศษที่แสดงความปฏิเสธ หรือไม่ยอมรับ เช่น ไม่ ไม่ใช่ มิ มิใช่ ไม่ได้ หามิได้ เป็นต้น เช่น เขามิได้มาคนเดียว ของนี้ไม่ใช่ของฉัน ฉันจึงรับไว้ไม่ได้ เป็นต้น 6. ปฏิชยาวิเศษ คือคำวิเศษที่ใช้แสดงการขานรับ หรือโต้ตอบ เช่น ครับ ขอรับ ค่ะ เป็นต้น เช่น คุณครับ มีคนมาหาขอรับ ครูขา สวัสดีค่ะ เป็นต้น 7. นิยมวิเศษ คือคำวิเศษที่บอกความชี้เฉพาะ เช่น นี่ นั่น โน่น ทั้งนี้ ทั้งนั้น แน่นอน เป็นต้น ยกตัวอย่างเช่น บ้านนั้นไม่มีใครอยู่ เขาเป็นคนขยันแน่ๆ 8. อนิยมวิเศษ คือคำวิเศษที่บอกความไม่ชี้เฉพาะ เช่น ใด อื่น ไหน อะไร ใคร ฉันใด เป็นต้น เช่น เธอจะมาเวลาใดก็ได้ คุณจะนั่งเก้าอี้ตัวไหนก็ได้ เป็นต้น 9. ปริจฉาวิเศษ คือคำวิเศษที่แสดงคำถาม หรือแสดงความสงสัย เช่น ใด ไร ไหน อะไร สิ่งใด ทำไม เป็นต้น เช่น เสื้อตัวนี้ราคาเท่าไร เขาจะมาเมื่อไร เป็นต้น 10. ประพันธวิเศษ คือคำวิเศษที่ทำหน้าที่เชื่อมคำหรือประโยคให้มีความเกี่ยวข้องกัน เช่นคำว่า ที่ ซึ่ง อัน อย่าง ที่ว่า เพื่อว่า ให้ เป็นต้น เช่น เขาทำงานหนักเพื่อว่าเขาจะได้มีเงินมาก เขาทำความดีอันหาที่สุดมิได้ เป็นต้น หน้าที่ของคำวิเศษ 1. ทำหน้าที่ขยายคำนาม เช่น คนอ้วนกินจุ คำว่าอ้วนเป็นคำวิเศษขยายคำนามของที่เป็นคำว่าคน 2. ทำหน้าที่ขยายคำสรรพนาม ยกตัวอย่างเช่น เราทั้งหมดช่วยกันทำงานให้เรียบร้อย คำว่าทั้งหมดเป็นคำวิเศษขยายคำสรรพนามคำว่าเรา 3. หน้าที่ขยายกริยา เด็กคนนั้นนั่งดูนก ดูเป็นคำกริยาที่ไปขยายคำกริยาคำว่านั่ง 4. ทำหน้าที่เหมือนคำนาม ออกกำลังกายทุกวันทำให้ร่างกายแข็งแรง ออกกำลังกายเป็นคำกริยาทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค 5. ทำหน้าที่เป็นตัวแสดงในภาคแสดง ยกตัวอย่างเช่น เธอสูงกว่าคนอื่น ขนมนี้อร่อยดี เป็นต้น ให้นักเรียนจับคู่ประโยคกับชนิดของคำวิเศษณ์ให้ถูกต้อง ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องคำวิเศษณ์ วันนี้นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ วันนี้ครูเอ็มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ และพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ